วิธีการบรรลุโอภาสสามประการ สองร้อยแปดสิบแปด พวกเทพชั้นดาวดึงส์ผู้เจริญเข้าใจเรื่องนั้นว่าอย่างไร พระผู้มีพระภาคผู้ทรงรู้ทรงเห็น เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ทรงรู้วิธีการบรรลุโอภาส สามประการ ก็เพียงเพื่อให้ถึงความสุข วิธีการบรรลุโอภาสสามประการอะไรบ้าง คือหนึ่ง บุคคลบางคนในโลกนี้ยังเกี่ยวข้องด้วยกาม เกี่ยวข้องด้วยอกุศลธรรมอยู่ ต่อมาเขาฟังธรรมของพระอริยะ มนสิการโดยแยบคายปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม เขาอาศัยการฟังธรรมของพระอริยะ อาศัยการมนสิการโดยแยบคาย อาศัยการปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ไม่เกี่ยวข้องด้วยกาม ไม่เกี่ยวข้องด้วยอกุศลธรรม สุขย่อมเกิดขึ้น โสมนัสยิ่งกว่าสุขย่อมเกิดขึ้น แก่เขาผู้ไม่เกี่ยวข้องด้วยกาม ไม่เกี่ยวข้องด้วยอกุศลธรรม ท่านผู้เจริญ ความปราโมทย์เกิดจากความเบิกบานใจ แม้ฉันใดสุขย่อมเกิดขึ้น โสมนัสยิ่งกว่าสุขย่อมเกิดขึ้น แก่เขาผู้ไม่เกี่ยวข้องด้วยกาม ไม่เกี่ยวข้องด้วยอกุศลธรรมอยู่ฉันนั้น พระผู้มีพระภาคผู้ทรงรู้ทรงเห็น เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ทรงรู้วิธีการบรรลุโอภาสที่หนึ่งนี้ เพื่อให้ถึงความสุข สอง บุคคลบางคนในโลกนี้มีกายสังขาร อย่างหยาบยังไม่สงบระงับ มีวจีสังขาร อย่างหยาบยังไม่สงบระงับ มีจิตตสังขารอย่างหยาบยังไม่สงบระงับ ต่อมาเขาฟังธรรมของพระอริยะมนสิการโดยแยบคาย ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม เขาอาศัยการฟังธรรมของพระอริยะ อาศัยการมนสิการโดยแยบคาย อาศัยการปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม กายสังขารอย่างหยาบย่อมสงบระงับ วจีสังขารอย่างหยาบย่อมสงบระงับ จิตสังขารอย่างหยาบย่อมสงบระงับ เพราะกายสังขารอย่างหยาบสงบ ระงับ วจีสังขารอย่างหยาบสงบระงับ จิตสังขารอย่างหยาบสงบระงับ สุขย่อมเกิดขึ้น โสมนัสยิ่งกว่าสุขย่อมเกิดขึ้นแก่เขา ท่านผู้เจริญ ความปราโมทย์เกิดจากความเบิกบานใจ แม้ฉันใด ท่านผู้เจริญ เพราะกายสังขารอย่างหยาบสงบระงับ เพราะวจีสังขารอย่างหยาบสงบระงับ เพราะจิตตสังขารอย่างหยาบสงบระงับ สุขย่อมเกิดขึ้น โสมนัสยิ่งกว่าสุขย่อมเกิดขึ้น ฉันนั้น พระผู้มีพระภาคผู้ทรงรู้ทรงเห็น เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ทรงรู้วิธีการบรรลุโอกาส ที่สองนี้เพื่อให้ถึงความสุข สาม บุคคลบางคนในโลกนี้ ไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงว่า นี้เป็นกุศล ไม่รู้ชัดตามความจริงว่า นี้เป็นอกุศล ไม่รู้ชัดตามความจริงว่า นี้เป็นสิ่งมีโทษ ไม่รู้ชัดตามความจริงว่านี้เป็นสิ่งไม่มีโทษ ไม่รู้ชัดตามความจริงว่า นี้เป็นสิ่งควรเสพ ไม่รู้ชัดตามความจริงว่า นี้เป็นสิ่งไม่ควรเสพ ไม่รู้ชัดตามความจริงว่า นี้เป็นสิ่งเลว ไม่รู้ชัดตามความจริงว่า นี้เป็นสิ่งประณีต ไม่รู้ชัดตามความจริงว่า นี้เป็นสิ่งดำ สิ่งขาว และสิ่งมีส่วนเปรียบ ต่อมาเขาฟังธรรมของพระอริยะ มนสิการโดยแยบคาย ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม เขาอาศัยการฟังธรรมของพระอริยะ อาศัยการมนสิการโดยแยบคาย อาศัยการปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงว่า นี้เป็นกุศล ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงว่า นี้เป็นอกุศล ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงว่า นี้เป็นสิ่งมีโทษ ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงว่า นี้เป็นสิ่งไม่มีโทษ ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงว่า นี้เป็นสิ่งสมควรเสพ ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงว่า นี้เป็นสิ่งไม่สมควรเสพ ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงว่า นี้เป็นสิ่งเลว ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงว่านี้เป็นสิ่งประณีต ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงว่า นี้เป็นสิ่งดำ สิ่งขาว และสิ่งที่มีส่วนเปรียบ เมื่อเขารู้เห็นอย่างนี้ ย่อมละอวิชชาได้ วิชาย่อมเกิดขึ้น เพราะอวิชชาดับลง เพราะวิชาเกิดขึ้น สุขย่อมเกิดขึ้น โสมนัสยิ่งกว่าสุขย่อมเกิดขึ้น ท่านผู้เจริญ ความปราโมทย์เกิดจากความเบิกบานใจ แม้ฉันใด เพราะอวิชชาดับลง เพราะวิชาเกิดขึ้น สุขย่อมเกิดขึ้น โสมนัสยิ่งกว่าสุขย่อมเกิดขึ้น ฉันนั้นเหมือนกัน พระผู้มีพระภาค ผู้ทรงรู้ทรงเห็น เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ทรงรู้วิธีการบรรลุโอกาสทั้งสามนี้ เพื่อให้ถึงความสุข ท่านผู้เจริญ พระผู้มีพระภาคผู้ทรงรู้ทรงเห็น เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ทรงรู้วิธีการบรรลุโอกาสสามประการนี้แล เพื่อให้ถึงความสุข ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ สนังกุมารพรหมได้ตรัสเนื้อความนี้แล้ว จึงตรัสต่อไปว่า สติปัฏฐานสี่ประการ สองร้อยแปดสิบเก้า พวกเทพชั้นดาวดึงส์ผู้เจริญเข้าใจเรื่องนั้นว่าอย่างไร พระผู้มีพระภาคผู้ทรงรู้ทรงเห็น เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ทรงบัญญัติสติปัฏฐานสี่ประการนี้ แม้ที่ทรงบัญญัติไว้อย่างดี ก็เพียงเพื่อให้บรรลุกุศลธรรม สติปัฏฐานสี่ประการอะไรบ้าง คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ หนึ่ง พิจารณาเห็นกายในกายภายในอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะมีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกได้ ภิกษุนั้นเมื่อพิจารณาเห็นกายในกายภายในอยู่ ย่อมตั้งจิตมั่นโดยชอบ ย่อมผ่องใสโดยชอบในกายานุปัสสนานั้น ภิกษุนั้นตั้งจิตมั่นโดยชอบ ผ่องใสโดยชอบในกายานุปัสสนานั้นแล้ว ก็ย่อมบังเกิดมีญาณทัศนะในกายอื่นภายนอก สอง พิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายภายในอยู่ มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกได้ ภิกษุนั้น เมื่อพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายภายในอยู่ ย่อมตั้งจิตมั่นโดยชอบ ย่อมผ่องใสโดยชอบในเวทนานุปัสสนานั้น ภิกษุนั้นตั้งจิตมั่นโดยชอบ ผ่องใสโดยชอบในเวทนานุปัสสนานั้นแล้ว ก็ย่อมบังเกิดมีญาณทัศนะ ในเวทนาอื่นภายนอก สาม พิจารณาเห็นจิตในจิตภายในอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกได้ ภิกษุนั้นเมื่อพิจารณาเห็นจิตในจิตภายในอยู่ ย่อมตั้งจิตมั่นโดยชอบ ย่อมผ่องใสโดยชอบในจิตตานุปัสสนานั้น ภิกษุนั้นตั้งจิตมั่นโดยชอบ ผ่องใสโดยชอบในจิตตานุปัสสนานั้นแล้ว ก็ย่อมบังเกิดมีญาณทัศนะในจิตอื่นภายนอก สี่ พิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายภายในอยู่ มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกได้ ภิกษุนั้นเมื่อพิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายภายในอยู่ ย่อมตั้งจิตมั่นโดยชอบ ย่อมผ่องใส โดยชอบในธรรมานุปัสสนานั้น ภิกษุนั้นตั้งจิตมั่นโดยชอบ ผ่องใสโดยชอบในธรรมานุปัสสนานั้นแล้ว ก็ย่อมบังเกิดมีญาณทัศนะในธรรมอื่นภายนอก ท่านผู้เจริญทั้งหลาย พระผู้มีพระภาคผู้ทรงรู้ทรงเห็น เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ทรงบัญญัติสติปัฏฐานสี่ประการนี้แล เพื่อให้บรรลุกุศลธรรม ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ สนังกุมารพรหมได้ตรัสเนื้อความนี้แล้ว จึงตรัสต่อไปว่า บริขารแห่งสมาธิเจ็ดประการ สองร้อยเก้าสิบ พวกเทพชั้นดาวดึงส์ผู้เจริญเข้าใจเรื่องนั้นว่าอย่างไร พระผู้มีพระภาคผู้ทรงรู้ทรงเห็น เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ทรงบัญญัติบริขารแห่งสมาธิเจ็ดประการนี้ แม้ที่ทรงบัญญัติอย่างดี ก็เพียงเพื่อความเจริญ เพื่อความบริบูรณ์แห่งสัมมาสมาธิ บริขารแห่งสมาธิเจ็ดประการอะไรบ้าง คือหนึ่งสัมมาทิฏฐิ สอง สัมมาสังกัปปะ สาม สัมมาวาจา สี่ สัมมากัมมันตะ ห้า สัมมาอาชีวะ หก สัมมาวายามะ เจ็ด สัมมาสติ ท่านผู้เจริญทั้งหลาย สภาวะที่จิตมีอารมณ์เดียวซึ่งมีองค์เจ็ดประการนี้ แวดล้อมเรียกว่าอริยสัมมาสมาธิที่มีอุปนิสสะบ้าง ว่าอริยสัมมาสมาธิที่มีบริขารบ้าง ท่านผู้เจริญทั้งหลาย ผู้มีสัมมาทิฏฐิ จึงมีสัมมาสังกัปปะ ผู้มีสัมมาสังกัปปะ จึงมีสัมมาวาจา ผู้มีสัมมาวาจา จึงมีสัมมากัมมันตะ ผู้มีสัมมากัมมันตะ จึงมีสัมมาอาชีวะ ผู้มีสัมมาอาชีวะ จึงมีสัมมาวายามะ ผู้มีสัมมาวายามะ จึงมีสัมมาสติ ผู้มีสัมมาสติ จึงมีสัมมาสมาธิ ผู้มีสัมมาสมาธิ จึงมีสัมมาญาณะ ผู้มีสัมมาญาณะ จึงมีสัมมาวิมุตติ ท่านผู้เจริญทั้งหลาย บุคคลเมื่อจะกล่าวให้ถูกต้องพึงกล่าวถึงองค์ธรรมใดว่า พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ดีแล้ว ผู้ปฏิบัติจะพึงเห็นชัดด้วยตนเองไม่ประกอบด้วยการ ควรเรียกให้มาดู ควรน้อมเข้ามาในตน อันวิญญูชนพึงรู้เฉพาะตน ประตูแห่งอมตะจึงจะชื่อว่าเปิดแล้ว บุคคลเมื่อจะกล่าวให้ถูกต้องพึงกล่าวถึงองค์ธรรมที่ประกอบด้วยความเลื่อมใส อันไม่หวั่นไหวในพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้แล ว่าพระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ดีแล้ว ผู้ปฏิบัติจะพึงเห็นชัดด้วยตนเองไม่ประกอบด้วยการ ควรเรียกให้มาดู ควรน้อมเข้ามาในตน อันวิญญูชนพึงรู้เฉพาะตน ประตูแห่งอมตะจึงจะชื่อว่าเปิดแล้ว ท่านผู้เจริญทั้งหลาย ชนเหล่าใดประกอบด้วยความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหว ในพระพุทธ ประกอบด้วยความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระธรรม ประกอบด้วยความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระสงฆ์ ประกอบด้วยศีลที่พระอริยะชอบใจ ชนเหล่านี้เป็นโอปปาติกะ เป็นผู้ที่พระผู้มีพระภาคทรงแนะนำ ในธรรมแล้วเป็นชาวมคธ มีจำนวนมากกว่า สองล้านห้าแสนคน ผู้เคยบำรุงพระรัตนตรัยล่วงลับดับชีพไปแล้วเป็นพระโสดาบัน เพราะสังโยชน์สามประการนี้สิ้นไป ไม่มีทางตกต่ำ มีความแน่นอนที่จะสำเร็จสัมโพธิในวันข้างหน้า อันหนึ่ง ในชนจำนวนนั้นผู้ที่เป็นพระสกทาคามีก็มีอยู่ ข้าพเจ้ากลัวการพูดเท็จจึงไม่อาจคิดคำนวณว่า ในจำนวนนั้นเหล่าชนนอกนี้เป็นผู้มีส่วนแห่งบุญ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ สนางกุมารพรหมได้ตรัสเนื้อความนี้แล้ว เมื่อสนางกุมารพรหมตรัสเนื้อความนี้อยู่ ท้าวเวสสวรรณมหาราชทรงดำริอย่างนี้ว่า น่าอัศจรรย์จริงไม่เคยปรากฏ จักมีศาสดาผู้ยิ่งเช่นนี้ จะมีการแสดงธรรมยิ่งเช่นนี้ จักปรากฏการบรรลุคุณวิเศษที่ยิ่งเช่นนี้ ลำดับนั้น สนางกุมารพรหมทรงทราบพระดำริของท้าวเวสสวรรณมหาราชด้วยพระทัย จึงตรัสกับท้าวเวสสวรรณมหาราชดังนี้ว่า เวสสวรรณมหาราชผู้เจริญเข้าใจเรื่องนั้นว่าอย่างไร ในอดีตกาลก็ได้มีพระศาสดาผู้ยิ่งเช่นนี้ ได้มีการแสดงธรรมที่ยิ่งเช่นนี้ ได้ปรากฏการบรรลุคุณวิเศษที่ยิ่งเช่นนี้ ถึงในอนาคตกาลก็จะมีพระศาสดาผู้ยิ่งเช่นนี้ จักมีการแสดงธรรมที่ยิ่งเช่นนี้ จักปรากฏการบรรลุคุณวิเศษที่ยิ่งเช่นนี้ สองร้อยเก้าสิบสอง สนางกุมารพรหมได้ตรัสเนื้อความนี้ แก่พวกเทพชั้นดาวดึงส์แล้ว ท้าวเวสสวรรณมหาราชทรงนำเนื้อความนี้ ที่ได้ทรงสดับรับมาเฉพาะพระพักตร์ของสนางกุมารพรหม ผู้ตรัสแก่พวกเทพชั้นดาวดึงส์ มาตรัสบอกแก่บริษัทของพระองค์ ชนวัสภยักษ์ นำเนื้อความนี้ที่ได้สดับรับมาเฉพาะพระพักตร์ของท้าวเวสสวรรณมหาราช ที่ตรัสแก่บริษัทของพระองค์มากราบทูลแด่พระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคได้ทรงสดับรับเนื้อความนี้ มาเฉพาะหน้าของชนวัสภยักษ์ ด้วยทรงรู้แจ้งด้วยพระองค์เองด้วย แล้วตรัสบอกแก่ท่านพระอานนท์ ท่านพระอานนท์ได้สดับเนื้อความนั้นมาเฉพาะพระพักตร์ของพระผู้มีพระภาคแล้ว บอกแก่ภิกษุ ภิกษุณี อุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย พรหมจรรย์นี้นั้น จึงจบบริบูรณ์กว้างขวาง แพร่หลาย รู้จักกันโดยมาก มั่นคงดี กระทั่งเทพและมนุษย์ทั้งหลายประกาศได้ ชนวสภสูตรที่ห้า จบ